เป็นไทรอยด์หายเพราะอะไรคะ
เพราะนี่เรียกชื่อไม่ถูกแต่อันนี้อันนี้จ้า
อืมดีไหม
ดีจ้ะ
อืม เอามาส่งถึงที่เลยนะคะ เอามาถึงที่เลย
ไทรอยด์เป็นพิษหรือธรรมดาคะ
พิษจ้ะ
ไทรอยด์เป็นพิษ
อาการปวดเป็นยังไงคะ
ป่วยแล้วมันมันมันก็แบบว่า มันมันเจ็บคอเป็นไข้หวัด กินอะไร แต่ว่ากินอะไรไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บว่า ว่าเจ็บว่าทรมานแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกรำคาญเหมือนเราเป็นไข้หวัด แต่กินอันนี้เข้าไปแล้วมันก็ ค่อยๆหาย ก็กินกินยาทางการแพทย์คู่กันไปด้วย
อ๋อควบคู่กินควบคู่
ค่ะ อ่าน้าน้อยอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสอง
หกสิบสองนะคะ เลือกทานโปรตีน หน้าเหมือนกันไหมคะทุกคน
ไม่เหมือนหรอก
<laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับรีวิว